ว่ากันว่าการที่คนเราอ้วนนะฮะก็มักจะมีอุปสรรคหลายอย่างในการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการหาเสื้อผ้าที่ใส่ยากลำบากมากการเคลื่อนไหวตัวที่แสนจะเหนื่อยล้าที่ทำให้เราไปไหนมาไหนเนี่ยก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเอาซะเลยซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็คงไม่อยากจะมีหุ่นที่อ้วนบึกแบบนี้แน่นอนแต่กับบุคคลที่ผมจะกล่าวถึงต่อไปนี้นะฮะพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะมากที่สุดในโลกเลยทีเดียวซึ่งจะมีใครบ้างและแต่ละคนนั้นจะตัวใหญ่น้ำหนักตัวเยอะขนาดไหนเราลองไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า มิลดาเดน และสำหรับเขาคนนี้นะฮะเขาเป็นชาวอเมริกันที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีน้ำหนักตัวมากกว่า 463 กิโลกรัมเลยทีเดียวแต่ทว่าเขาคนนี้นะฮะแปลกกว่าคนอื่นนิดหน่อยนั่นก็เป็นเพราะว่าปกติแล้วคนที่มีน้ำหนักตัวเกินกว่า 450 กิโลกรัมนั้นจะมี BMI เป็นร้อยแต่สำหรับเขาคนนี้เนี่ยมี BMI นะฮะอยู่ที่ประมาณ 87.5 ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเขาสูงถึง7ฟุต6นิ้วหรือประมาณ 229 เซนติเมตรนั่นเองแต่ทว่าภรรยาของเขานั้นมีความสูงเพียง 150 เซนติเมตรเท่านั้นแถมยังมีน้ำหนักเพียงแค่ 44 กิโลกรัมเรียกได้ว่าตัวเล็กมากเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันนะฮะไม่มีรูปของเขาหลงเหลืออยู่เลยเลยมีเพียงรูปถ่ายเก่าๆที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละฮะคุณผู้ชม หมดปัญหาโฆษณากวนใจผมขอแนะนำบริการ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 14 บาทแบบรายเดือน 59 บาทดูได้ทั้ง YouTube และ Netflix สมัครง่ายมากแค่แอดไลน์ไปที่ @duckpm หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยเรามีฐานลูกค้ามากกว่า 20,000 คนมีบริการแจ้งเตือนต่ออายุอัตโนมัติต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม @duckpm เคนเนต บับลี สำหรับชายผิวดำชาวอเมริกันคนนี้นะฮะเขาเป็นคุณพ่อลูกสี่ที่ทำให้เขาเนี่ยมีฉายาว่าคุณพ่อครึ่งตันโดยเขามีน้ำหนักตัวมากถึง 468 กิโลกรัมเลยทีเดียวซึ่งเขาเองที่ผ่านมานะฮะก็เคยได้ออกข่าวเพื่อขอความช่วยเหลือหลังจากที่เขาเนี่ยต้องนอนอยู่บนเตียงเป็นเวลายาวนานกว่า 4 ปีเนื่องจากน้ำหนักที่มากจนเกินไปจนขารับน้ำหนักไม่ไหวและไม่สามารถที่จะยืนได้และเจ้าหน้าที่ต้องทุบกำแพงบ้านบางส่วนเพื่อนำตัวเขาออกไปส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้นหมอก็ได้ทำการผ่าตัดเอาไขมันบางส่วนออกจากขาและท้องของเขาปรากฏว่าหมอได้ตัดไขมันออกมาตั้ง 95 กิโลกรัมทำให้เขามีน้ำหนักเหลือ 222 กิโลกรัมจนเขาสามารถที่จะยืนได้เป็นครั้งแรกในระยะเวลาหลายปี โรเบิร์ต เอล ฮักเกส และสำหรับเขาคนนี้นะฮะเป็นชาวอเมริกันที่เกิดในปี 1926 เจ้าของน้ำหนักตัว 485 กิโลกรัมและยังมีรอบเอวมากถึง 3.15 เมตรกันเลยทีเดียวโดยเขาคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากที่สุดในโลกในยุคนั้นอยู่หลายปีแม้หลังจากที่เขาตายไปแล้วนะฮะก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกลบสถิติไปในเวลาต่อมานั่นเอง แพทริก ดิวเอล และสำหรับชายคนนี้นะคุณผู้ชมเขามีน้ำหนักตัวมากถึง 486 กิโลกรัม โดยเขาคนนี้เนี่ยแต่ก่อนเคยทำงานเป็นผู้จัดการภัตตาคารอาหาร แต่ต่อมาน้ำหนักตัวของเขาเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น จนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เขาต้องอยู่บนเตียงมานานถึง 7 ปี กว่าจะมีผู้นำส่งโรงพยาบาล และเพราะว่าเขาตัวใหญ่มากทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องทุบกำแพงบ้านเพื่อนำตัวของเขาออกมา และก็ต้องใช้เครื่องชั่งน้ำหนักของปศุสัตว์มาชั่งน้ำหนักตัวของเขา เนื่องจากว่าเครื่องชั่งธรรมดานั้นใช้ไม่ได้และต่อมาเขาก็ได้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล จนเขาได้เข้ารับการผ่าตัดเพื่อลดน้ำหนัก และก็ได้ตัดเอาไขมันส่วนเกินตามตัวออกไป จนน้ำหนักของเขาเนี่ยค่อยๆลดลง จนตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ 193 กิโลกรัมแล้วล่ะฮะ ไมเคิล เฮปลานโก นี่คือชายชาวอเมริกันนะฮะ และต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยแปลกกว่าเพื่อนครับคุณผู้ชม เพราะว่าน้ำหนักตัวของเขาที่เป็นสถิตินั้นอยู่ที่ประมาณ 500 กิโลกรัม และนั่นก็ไม่ใช่น้ำหนักที่คนไปพบครั้งแรก แต่เป็นน้ำหนักที่พุ่งขึ้นไปใหม่ หลังจากที่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักแล้วต่างหากล่ะ เพราะเดิมทีน้ำหนักของเขานะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 410 กิโลกรัม แต่เขาเนี่ยสามารถลดน้ำหนักลงไปเหลือ 90 กิโลกรัม ในเวลาเพียงแค่ 19 เดือน ในปี 1990 และด้วยวิธีการคุมอาหารและออกกำลังกาย จนทำให้เขานั้นกลายเป็นบุคคลที่สามารถลดน้ำหนักได้มากที่สุดในโลก โดยไม่ต้องพึ่งพาการผ่าตัดจากแพทย์เลย แต่ทว่าต่อมาเนี่ยน้ำหนักของเขาดันกลับพุ่งขึ้นไปอยู่ใหม่อีกครั้ง จนอยู่ที่ประมาณ 500 กิโลกรัม และท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดในโรงพยาบาลในที่สุดนั่นเอง โรซาลี เบสฟอร์ด นี่คือผู้หญิงชาวอเมริกันนะครับที่เกิดในระหว่างปี 1943 และที่สำคัญเธอมีน้ำหนักสูงสุดถึง 544 กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งประวัติความเป็นมาของเธอนั้น แม่ของเธอได้ทิ้งเธอไปตั้งแต่ยังเล็กทำให้เธอเนี่ยเกิดภาวะซึมเศร้า และใช้การกินเป็นทางออก จนทำให้น้ำหนักของเธอเนี่ยขึ้นพรวดอย่างรวดเร็ว และตอนที่เธอมีอายุได้ 15 ปี เธอก็มีน้ำหนักถึง 140 กิโลกรัมเข้าไปแล้ว และต่อมาอายุได้ 20 ปี เธอได้แต่งงานและมีลูก และหลังจากมีลูกแล้ว เธอก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากการทำอาหารแล้วก็กิน และเธอก็ทำอย่างนี้ทุกวัน จนน้ำหนักเธอพุ่งขึ้นอย่างไม่หยุด และสุดท้ายเธอก็ไม่สามารถที่แม้แต่จะยืน และก็ต้องนอนอยู่แต่บนเตียงมายาวนานกว่า 8 ปี จนกระทั่งมีคนพาเธอไปโรงพยาบาลในที่สุดทำให้เธอเนี่ยสามารถที่จะลดน้ำหนักลงได้อยู่ที่ประมาณ 416 กิโลกรัม และก็กลายเป็นเจ้าของสถิติ ผู้หญิงที่มีน้ำหนักตัวเยอะมากที่สุดในโลกในช่วงเวลานั้น แต่เธอก็มาเสียชีวิตลงในปี 2006 ที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกานะฮะ วันเตอร์ ฮัสสัน นี่คือชายที่เกิดในปี 1944 เขามีน้ำหนักสูงสุดถึง 544 กิโลกรัม และนอกจากนี้แล้วนะฮะ เขายังเป็นเจ้าของรอบเอวที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยแหละครับคุณผู้ชม เพราะรอบเอวของเขานั้นก็คือ 3.02 เมตรกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่าคนอ้วนแบบนี้นะฮะ อาหารของเขาที่กินในแต่ละวันนั้นก็คือไส้กรอก 2 กล่องใหญ่ เบคอน 1 ปอนด์ ไข่ไก่ 12 ฟอง ขนมปังอีก 1 แถว แฮมเบอร์เกอร์อีก 4 ชิ้น ชีสเบอร์เกอร์ รวมไปถึงเฟรนช์ฟรายอีก 8 กล่อง สเต็กอีก 3 ชิ้น ตบท้ายด้วยมันฝรั่งอบอีก 4 หัว พร้อมด้วยโคคาโคล่าอีกมื้อละ 3 ขวดใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่ารูปร่างใหญ่แบบนี้นะฮะ เขาไม่สามารถที่จะเดินได้ด้วยตัวเอง เพราะในการช่วยเหลือเขาออกมาจากบ้านพักนั้นนะฮะ ต้องใช้พนักงานดับเพลิงตัวใหญ่ถึง 9 คน ค่อยๆพยุงร่างของเขาออกมาจากเตียง และต่อมานักโภชนาการได้เข้ามาช่วยเหลือเขา โดยคิดสูตรอาหารพิเศษของเขาเอง และหวังว่าเขาจะให้ฮัสซันเนี่ยโปรโมทโปรแกรมอาหารลดน้ำหนักของเขาอีกด้วย และนอกจากนี้แล้วนะฮะเขายังอ้างว่าน้ำหนักตัวของฮัสซันนั้นลดลงไปมากอยู่ที่ระหว่าง 90 ถึง 360 กิโลกรัม แต่ทว่าฮัสซันเองก็ได้ปฏิเสธเข้าร่วมโครงการในวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมลดน้ำหนัก นักโภชนาการคนนั้นเนี่ยก็เลยปฏิเสธและหยุดการช่วยเหลือเขาทันที แต่ต่อมาฮัสซันก็ได้เสียชีวิตลงขณะที่เขานอนหลับในปี 1991 หลังจากที่เขาประกาศตนว่าจะแต่งงานได้เพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้น แครอย เกเยอร์ สำหรับผู้หญิงคนนี้นะฮะคือเจ้าของตำแหน่งผู้หญิงที่หนักที่สุดในโลกตลอดกาลโดยเธอนะฮะมีน้ำหนักอย่างเป็นทางการที่หนักที่สุดอยู่ที่ 545 กิโลกรัมโดยชั่งตอนที่เธอเสียชีวิตใหม่ๆแต่แฟนของเธอนะฮะอ้างว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยมีน้ำหนักถึง 1,600 ปอนด์หรือประมาณ 727 กิโลกรัมแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานมายืนยันว่าเธอมีน้ำหนักขนาดนั้นจริงหรือเปล่าแต่หมอของเธอก็ปฏิเสธที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งหากเป็นจริงเนี่ยเธอจะเป็นเจ้าของสถิติมนุษย์ที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลกตลอดกาลทันที โดยเธอบอกว่าความอ้วนของเธอนั้นนะฮะเริ่มมาจากการที่เธอเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยญาติของเธอมาตั้งแต่เด็กๆแต่เธอก็ปฏิเสธที่จะพูดว่าญาติคนนั้นเนี่ยคือใครจากนั้นน้ำหนักของเธอก็พุ่งพรวดขึ้นจนกระทั่งเธอไม่สามารถที่จะเดินหรือยืนได้เช่นเดียวกันกับคนที่อ้วนมากๆคนอื่นๆทำให้เธอนั้นได้แต่นอนบนเตียงเท่านั้นและในช่วง2ปีสุดท้ายของชีวิตเธอก็ได้เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นและการที่ไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งก็ต้องใช้พนักงานดับเพลิงมากกว่า 20 คนโดยแบ่งเป็น2ทีม ทีมแรกเนี่ยก็จะค่อยๆส่งตัวของเธอออกจากบ้านส่วนอีกทีมก็จะรออยู่ด้านนอกเพื่อรอรับตัวเธอออกมาและหลังจากนั้นพวกเขาก็จะนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลซึ่งเฉพาะค่าจ้างพนักงานดับเพลิงนะฮะที่พาเธอไปส่งที่โรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยก็เกือบ 1,000 เหรียญเลยทีเดียวแต่สุดท้ายเธอก็มาเสียชีวิตลงในปี 1994 ด้วยโรคเบาหวานไตวายและโรคแทรกซ้อนต่างๆอีกมากมาย อานูเอล อูลิฟ ส่วนมานูเอล อูลิฟคนนี้นะฮะเขาเคยเป็นข่าวโด่งดังในปี 2006 หลังจากที่เขาเนี่ยประกาศตัวลงหนังสือพิมพ์เพื่อเรียกร้องความช่วยเหลือเพราะเขาเองมีน้ำหนักตัวที่มากทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะลุกจากเตียงได้มาตั้งแต่ปี 2001 เขาได้แต่นั่งนอนกินขับถ่ายอยู่บนเตียงอยู่ตลอดเวลาเมื่อเขาไปพบแพทย์ตอนนั้นเนี่ยเขามีน้ำหนักถึง 597 กิโลกรัมจนส่งผลให้เขาได้รับการบันทึกว่าเป็นมนุษย์ที่มีน้ำหนักตัวมากที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่และก็เป็นอันดับ2ของมนุษย์ที่หนักที่สุดในโลกตลอดกาลซึ่งเขาเล่าว่าการอ้วนของเขาเนี่ยเริ่มหนักมากมาตั้งแต่เขาแต่งงานครั้งแรกและได้ย้ายไปทำงานที่สหรัฐอเมริกาเขาทำงานเป็นคนซ่อมเครื่องพิมพ์ดีดจนทำให้เขาเนี่ยได้แต่นั่งทำงานอยู่บนโต๊ะทั้งวันประกอบกับอเมริกาตอนนั้นมีรถยนต์ใช้กันมากทำให้เขาเลือกที่จะใช้รถยนต์ในการเดินทางแทนและก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยแม้แต่นิดเดียวจนทำให้เขาน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและสุดท้ายภรรยาคนแรกของเขาก็ทนไม่ได้ก็เลยขอบอกเลิกกับเขาไปและปัจจุบันด้วยความช่วยเหลือของแพทย์เขาสามารถที่จะลดน้ำหนักลงมาเหลือ360กิโลกรัมโดยที่หมายมั่นปั้นมือว่าเขาจะต้องทุบทำลายสถิติกลายเป็นมนุษย์ที่ลดน้ำหนักได้มากที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน จอห์น โบเวอร์ มินนอส ส่วนอันดับที่1นะฮะได้แก่ผู้ชายชาวอเมริกันคนนี้ที่เกิดในปี 1941 โดยเขาเนี่ยประสบปัญหาน้ำหนักเกินมาตั้งแต่ยังเด็กและก็มาสุดๆตอนที่เขาอายุ 36 ปีนะฮะที่เขาเนี่ยได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยภาวะหัวใจระบบหายใจล้มเหลวซึ่งแพทย์บอกว่าเขามีน้ำหนักมากถึง 639 กิโลกรัมทำให้เขาเนี่ยทุบสถิติมนุษย์ที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลกตลอดกาลและก็ยังไม่มีใครแซงเขาได้จนถึงบัดนี้โดยการเคลื่อนย้ายเขาไปที่โรงพยาบาลนั้นนะฮะเรียกได้ว่าพนักงานดับเพลิงเป็นโหลๆในการขนย้ายเขาขึ้นเรือเฟอร์รี่และความที่เขาตัวใหญ่จนไม่สามารถที่แม้จะขยับเขยื้อนพลิกตัวเองได้ทำให้ต้องมีเจ้าหน้าที่ประมาณ 13 คนมาคอยพลิกตัวเขาอยู่ตลอดและเมื่อเขาได้พบแพทย์แล้วนะฮะน้ำหนักตัวของเขาเนี่ยก็ลดลงเหลือ 216 กิโลกรัมในเวลาเพียง 16 เดือนซึ่งรวมเบ็ดเสร็จแล้วเขาสามารถที่จะลดน้ำหนักลงได้ 419 กิโลกรัมจนส่งผลให้เขาเนี่ยกลายเป็นเจ้าของสถิติมนุษย์ที่สามารถลดน้ำหนักตัวเองได้มากที่สุดตลอดกาลมาจนถึงบัดนี้แต่แค่ปีเดียวหลังจากนั้นเขาก็ต้องกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งเนื่องจากน้ำหนักตัวของเขาเพิ่มขึ้นเป็น 432 กิโลกรัมแต่หลังจากนั้นอีกประมาณ 2 ปีเขาก็ได้เสียชีวิตลงนะฮะ